หน้า น้องการ์ตูน ที่บอกว่าเป็นนางพยาบาลโป๊ะแตกเนี่ยนะคะ ล่าสุดสาวการ์ตูนคนนี้ ออกสื่อยอมรับสารภาพแล้วค่ะว่าเธอหลอกลวงจริงๆ ก็คงจำกันได้นะคะเรื่องราวของผู้หญิงที่ชื่อเล่นว่าการ์ตูนเรียกตัวเองว่าน้องการ์ตูนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่งชุดพยาบาลโพสต์ลงโซเชียล แต่งชุดพยาบาลไปเต้นรำในห้องของตนเอง แต่งชุดพยาบาลไปถ่ายเป็นพรีเวดดิ้งกับนายตำรวจหนุ่มเนี่ยแหละนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบจากพยาบาลจริงว่าชุดพยาบาลที่สาวการ์ตูนคนนี้แต่งมันไม่ถูกต้อง สอบถามว่าจบจากสถาบันไหนบอกว่าจบจากสถาบันนนทบุรีรุ่น 9 มันก็ไม่จริง เพราะว่าเธออายุแค่ 24 ปีถ้าจบรุ่น 9 เนี่ยมันต้องอายุประมาณ 40 กว่าปีแล้ว เนี่ยแหละค่ะแล้วก็พยาบาลตัวจริงหลายคนพยายามไปเตือนเธอหลายๆครั้งผ่านทางโซเชียลเธอก็ด่าด้วยคำหยาบคายด่าต่างๆนานาแล้วก็ยังยืนยันว่าตัวเองเนี่ยจบพยาบาลจริงๆตรวจสอบได้เอกสารใบอนุญาตในเอกสารในการจบมีอย่างแน่นอน เสร็จแล้วล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อวานซืนสภาการพยาบาลแจ้งความดำเนินคดีกับน้องการ์ตูนแล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อวานนี้การ์ตูนโผล่ตัวตนออกมาแล้วค่ะออกสื่อ เมื่อวานนี้น้องการ์ตูนเนี่ยนะคะที่ชื่อว่าการ์ตูนเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสทางช่อง 3ที่มีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกร โดย ว่ากันว่านะคะ เดี๋ยวดูข้อมูลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูข้อมูลนิดนึง การ์ตูนเนี่ยยอมรับสารภาพแล้วว่าตัวเองเนี่ยโกหกหลอกลวง แต่เป็นการโกหกหลอกลวงแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจหลอกลวงค่ะการ์ตูนไม่ได้ตั้งใจหลอกลวงการ์ตูนชอบ เป็นนางพยาบาลมีความฝันอยากเป็นนางพยาบาลการ์ตูนก็เลยหาชุดพยาบาลมาใส่ก็เท่านั้นเอง ชุดพยาบาลดูดีดูสวยการ์ตูนก็อยากจะเป็นนางฟ้าชุดสีขาวก็เท่านั้นเองการ์ตูนไม่ได้ตั้งใจหลอกลวงคนอื่นที่ผ่านมาที่คบกับอดีตแฟนเป็นทหารเป็นตำรวจเนี่ยเป็นความรักล้วนๆไม่ได้หลอกลวงเป็นความรักล้วนๆจริงๆถ้าใครหาว่าการ์ตูนหลอกลวงเอาหลักฐานมาได้นะนางก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะจ๊ะเมื่อวานนี้น้องการ์ตูนไปออกรายการโหนกระแส แล้วก็บอกว่า คนที่เราคบด้วยเนี่ยเราไม่ได้หลอกใครยืนยันว่าไม่ได้มาหลอกแต่งงานเป็นเรื่องของความรักล้วนๆถ้าใครคิดว่าหลอกเอาหลักฐานมา อย่ามาโจมตีกันแบบนี้เนี่ยแหละนะคะ พิธีกรถามการ์ตูนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะ ยังไง การ์ตูนบอกว่าเข็ดแล้วเข็ดมากแล้วไม่คิดว่าเอาชุดพยาบาลมาใส่มันจะกลายเป็นประเด็นมากมายขนาดนี้ วันนี้หนูออกมายอมรับสารภาพแล้วหนูอยากให้ทุกคนให้โอกาสหนูสักครั้งหนึ่ง แล้วการ์ตูนก็ยกมือไหว้ขอโทษสังคมแล้วยกมือไหว้ขอโทษสังคมผ่านสื่อนะ บอกว่าวันนี้ออกมาขอโทษแล้วออกมาชี้แจงทุกอย่างแล้วยอมรับแล้วอยากให้สังคมให้โอกาสหนูสักครั้ง แล้วขอออกรายการโหนกระแสรายการเดียวรายการอื่นจะไม่ออกอีกแล้วนั่นแหละนะคะเมื่อวานนี้เธอก็ไปออกรายการโดยสวมแว่นตาแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยด้วยค่ะ นี่หน้าตาน้องการ์ตูนนะคะ หน้าตาน้องการ์ตูนไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ เนี่ยแหละค่ะ เธอก็บอกว่าเธอยอมรับแล้วว่าไม่ใช่พยาบาล ก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะเพราะว่าที่ผ่านมามันมีประเด็นที่แบบว่า ญาติเขาเรียกว่าญาติของอดีตแฟนของเธอเนี่ยออกมาแฉพฤติกรรมว่า น้องการ์ตูนคนเนี้ยเหมือนกับไปทำเป็นคบกับผู้ชายในเครื่องแบบ และเคยมีลูกมาก่อนเธอยอมรับว่าเธอมีลูกมาก่อนเธอยอมรับ นะเธอก็ยอมรับแหละว่าเธอมีลูกมาก่อนจริง และเวลาเธอคบกับผู้ชายคนไหนเธอบอกความจริงว่าเธอเป็นสาวเชียร์เบียร์แล้วเธอมีลูกมาก่อนแล้วเคยมีผัวมาก่อนแล้วนะคนที่เธอคบทุกคนก็รู้ความจริงว่าเธอเป็นใคร เพราะฉะนั้นมันก็ย้อนแย้งนะเพราะอะไรวะเพราะว่าตำรวจที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งกับเธอเนี่ยตำรวจบอกว่าผม คิดว่าเธอเป็นพยาบาล แต่ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นพยาบาลที่ไหนผมไม่เคยถามประมาณแบบนั้นล่ะค่ะมีตอบคำถามสื่อแบบนี้แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะ มีการตรวจสอบแล้วค่ะว่า การ์ตูนไปอ้างว่าจบมาจาก สถาบันพระนั่งเกล้า จบพยาบาลจากสถาบันพระนั่งเกล้า แต่ตรวจสอบแล้วว่าไม่จริงนะคะค่ะอันนี้นะดังนั้นการ์ตูนออกมาขอโทษแล้ว หน่วยงานที่คิดว่าเสียหายจะยังคงแจ้งความต่อไปหรือว่าถอนแจ้งความหรือจะแจ้งความเพิ่มหรือไม่หรืออย่างไรนะคะอันนั้นก็ต้องว่ากันต่อไปแต่แน่ๆนางโกหกชัดเจนเพราะว่านางบอกเป็นพยาบาลโพสต์ลงโซเชียลโอ้โหเขียนเป็นซีรีส์เขียนเป็น story เยอะแยะมากมายสร้างความไขว้เขวทำให้คนอื่นเข้าใจผิดมาตั้งกี่คนนะคะค่ะอันนี้ก็ต้องไปดูว่าใครเสียหายจะแจ้งความหรือไม่นะเพราะว่าเธอก็แบบว่าเธอแต่งงานหย่าได้สินสอดมันก็เป็นสิทธิ์ที่เธอควรจะได้แต่งงานหย่าได้รับอะไรนะการหย่ามันก็ต้องแบ่ง ทรัพย์สินกันใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องที่เธอมีสิทธิ์จะได้อยู่แล้วเธอไม่ได้ไปหลอกลวงไม่ได้บังคับใครนู่นนี่นั่นมันอยู่ที่ทางฝั่งผู้ชายอ่ะ ที่เป็นอดีตสามีคิดว่าเสียหายไหมถ้าจะแจ้งความว่าถูกเธอหลอกลวงเป็นมิจฉาชีพเนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นอย่างไรแต่ส่วนใหญ่คงไม่กล้าออกมาหรอกค่ะเพราะว่าอะไร มันเสียชื่อด้วยมันอับอายด้วยก็คงแปะประเด็นของการ์ตูนก็คงแปะเอาไว้แบบนี้เนี่ยแหละนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม